ยิงด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นะโม
ครับผม
อ่าพี่น้ำเอาเอากล้วยให้ได้ไหม
เอาให้ได้ไหมเอา
ได้ครับได้
เออ
เอาเอาทีละลูก
เอาเอาทีละลูก
เอาทีละลูกพี่น้ำเอาออกทีละลูกค่ะน้องยังเป็น
ทีละลูกเออเออ
ตัวเล็กอยู่
กินเยอะๆไม่ได้เนาะ
เออเอาค่อยๆไปไม่ต้องกลัวน้องนะลูกน้องอาจจะโดนมือเราไม่ต้องกลัวค่ะพี่น้ำ
ยื่นมือไว้
อันเพิ่นบ่ทันกินเก่งปานใดเพราะว่าเพิ่นแย่งนมมื้อวาน
ที่ที่สาธิตเดี๋ยวคนใหญ่สาธิตก่อน
เอออ๋อนั่นเออ
ระวังมือด้วย
คืนท้องหมด
เอออ่าเดี๋ยวต้นเดี๋ยวต้นแย่หน่อยนึงครับ
โอ้ยมันแยกนมมันอยากกินนม ไม่ต้องกลัวค่ะ ถ้ากลัวน้องน้องจะนี่นะลูกนะ
เออป้อนทีละคนเออเห็น
เออ
แม่ป้อนสาธิตเดี๋ยวเบิ่งเออ
เออ นี่โอ้เพิ่นปอกเพิ่นปอกกินแต่ข้างในด้วย
เอา เอาคนปอก
เก่งเขาเก่งนะครับ
แค่เอาแค่ตรงนี้เอาแค่ตรงนี้ไปให้น้อง
พี่ พี่น้ำเนี่ยยื่นแค่นี้น้องเขาจะเออเออ
เออไม่ต้องยื่นของ ไม่ต้องยื่นของมานั่น
เออ
ยืนข้างนอกก็ได้เอาเอา
ผมเป็นยังเราใครอยู่เราก็ใส่ของเขา แม่แม่มาเยี่ยมแล้ว
เอ้ยเห็นแต่ใน ติ๊กต็อก
ครับผม
พี่น้ำเดไปค่ะอย่าเยอะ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 
แค่ตรงนี้เอาไว้ตรงโน้นดิเนี่ยเอาอย่างเงี้ยเนี่ย
เออนี่เออข้างๆเสาเนี่ยเออ
เอาไว้ตรงเนี้ยอ่ะเดี๋ยวน้องน้ำมอง
เออน้องก็มาเอาเอง เอ้ย
ได้นะ หยิบให้มัน
เออไหนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไอ้ เห็นไหมเขาเก่ง
เห็นไหมเขาเก่งลูกเขาไม่ได้นี่เรานะลูกพี่น้ำไม่ต้องกลัวค่ะก็รู้ความ
เออเขารู้ความ แบบไม่รู้ความ
เอาเลยค่ะโอเคเออนั่นแหละ
ที่ว่าแม่แม่มาจากไหนเนาะ
มาจากอุบลค่ะ ค่ะ มาเมื่อวานแล้วมารอบรอบหนึ่งแล้ว วันนี้ก็เลยมาอีก เดี๋ยวตอนสายก็จะเข้าไปที่ศูนย์ค่ะ อีกให้รอเพิ่นเปิดการแสดงก่อน อ๋อ
ต้องมี
นอนอยู่นี่เมื่อคืนค่ะ นอนอยู่อันบ้านช้างรีสอร์ทค่ะ
นี่สด โอ้ปลาสาม
<laughs> พี่น้ำเอาให้เพื่อน
เนี่ยป้าจะหมดแล้วนะ
ขอบคุณคุณแม่ก่อนขอบคุณครับพักก่อนพักก่อน
ขอบคุณก่อน ขอบคุณครับขอบคุณครับอ้า
ขอบคุณครับ
อ้า อ้า เอ้ย
อ้าว
โอ้กินข้าวหลามด้วย อุ้ยคือเก่งแท้
ฉลาม
อ๋อกินข้าวหลามจะกิน
ฉลาม เออตามาให้แล้วครึ่งถังแล้วง่ายๆ
โอ้
เรื่องของเรื่องเรื่องบ่ใครเร็ว
ได้ให้ไหมเนี่ยน้อง
น้องนุ่นกลัว
น้องนุ่นกลัวอยู่นั่นแหละไม่ได้ให้ช้าง
ให้เออชื่อไหนทีละคนเออ
พี่น้ำยื่นให้เนี่ยน้องเขาสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับใหญ่เลยขอบคุณครับใหญ่เลยขอบคุณค่ะใหญ่เลยโอ้ได้ยินคำว่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เอาลูกเอาน้ำพี่ก่อนบอกว่า
มานี่มานี่ลูกมานี่มา
เอากล้วยก่อนลูกเอากล้วยก่อนเอาเออพี่ให้
มันอยากกินหวานหวานเนี่ย
ไปจะ
รางวัลอยู่เอาไปเอาน้ำพอ
อ่ะเช่าให้ร้านให้ให้น้อง โอ้ไปจะกินข้าวหลามบ่เราก็มีข้าวหลามนะ
เออ อ่ะอ่ะนะโมลูก
นะโมนะโม
เอาน้ำแม่ก่อนเอาน้ำแม่ก่อนแน่
นะโมนะโมมามาลูกมานะโม
เอาน้ำแม่ก่อนเอาน้ำแม่ก่อน
มันอยากกินข้าวหลาม
เออไปกินข้าวหลามซะไปกินข้าวหลามซะ
ไปกินข้าวหลามก่อนก็ได้ไปกินข้าวหลาม
มามามาหลังออกแล้ว ขอบคุณแม่มาจากอุบลหน่อยครับขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
อ้ายน่ารักมากเลยทุกคน
รักทุกคน รักทุกคน
รักทุกคน
ผมบอกกิเล่หรอกครับ
เอ๊ะดักแก้บกัน อ่ะเอาไปค่ะนี่นะเอาไปลูก
เอาไหมเอาเอานี่เอานี่เพื่อนไหม
เออเอาเอากล้วยให้เอาฝากคุณยายให้
เอาฝาก ไป
นะโมค่ะนะโมเม มาลูกมา
อากินกล้วยก่อน
โอเค อ๋อค่ะ ได้ไหมนะโมชอบข้าวหลามเหรอลูก
ชอบทุกอย่างอะแม่บอกว่า
อ๋อ มานั่นนะ
มีสลับซับเปลี่ยนเลยล้างมืออยู่คนละหน่อย
จ้ะมามา
อ้าว
มาช่วยเอามาให้ด้วยค่ะไม่ต้องกลัวเนาะไม่ต้องกลัวเดี๋ยวไปช่วยจ้ะ
กินเลยลูกกินเลยเพิ่น เพิ่นเก่งตัวเพิ่นกล้าเพิ่นหาญตัว
อย่าอย่า เนี่ยเอาลูก
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังหรอก
อ่ะอ่ะอีกลูกอ่ะน้องนะโมนี่
เออ น้องเขาเขาบ่ได้
น้องนะโมอ่ะโอเคค่ะ